พี่มันถึงไปเปลี่ยน
อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการเติมน้ำมันเครื่องนะคะ รุ่นนี้จะเป็น KOOP เค ดี เอฟ หกพันเจ็ดร้อย คิว
เช็คมาดู
อันนี้เราใช้น้ำมันเครื่องเท่าไหร่คะช่าง
ไปดูตามเพจนี่เลยเพจนี่มันจะมีบอกอยู่ประมาณ หนึ่งจุดหกห้าลิตร
หนึ่งจุดหกห้า ก็ประมาณลิตรกว่าๆเนาะ
อ่าลิตรกว่าประมาณนี้ครับ
แล้วระยะเวลาที่เราจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอย่างเงี้ยค่ะ ในกรณีที่เราเติมไปแล้วอ่ะ ก็คือการใช้งานเราการที่เราจะเปลี่ยนถ่ายนี่ประมาณเท่าไหร่ยังไงคะ ในการดูแล
หนึ่งร้อยชั่วโมง
หนึ่งร้อยชั่วโมง ก็คือใช้งานหนึ่งร้อยชั่วโมง
อ่าหนึ่งร้อยชั่วโมง
ตัวนี้น้ำมันน้ำมันถังหนึ่งก็คือน้ำมันดีเซลนี่ประมาณกี่ลิตรเอ่ย
น้ำมันดีเซลประมาณสิบสี่ลิตร
สิบสี่ลิตร
ก็เออดูตามเพจนะเพจที่บอกอยู่ประมาณสิบสี่ลิตร
ค่ะ ก็จะมีเพจดูเนาะ โอเค ค่ะหลังจากเราเติมน้ำมันดีเซลไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่น้ำมันเครื่องนะคะ แล้วก็เช็ค อุปกรณ์ครบเรียบร้อย ต่อไปจะเป็นการสตาร์ทเครื่องแล้วก็เช็คระบบไปดูกันค่ะ อ่าเช็คดูก่อนเนาะโอเค หลังจากสตาร์ทเสร็จแล้วต้องมาเปิด อันนี้คือสวิตช์อะไรคะช่าง
เปิดไฟเปิด on
อ๋อ off on โอเค แล้วก็จากนั้นจะเป็นการ test load นะคะ ก็คือใช้กำลังไฟดูว่า ไฟเราออกได้เท่าไหร่ โหลดหนักไหมนะคะ กิโล หน้าจอรุ่นนี้เป็น Smart Gen นะคะ ตอน test เครื่องนี้เราจะ test อยู่ประมาณ เราใช้ระยะเวลาในการ test กี่นาที
เครื่อง เครื่องระบายความร้อนด้วยอากาศสิบนาที
สิบนาที
แต่ถ้าหม้อน้ำก็เป็นระบบแค่แค่สามสิบนาที
อ๋อ